เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมเพื่อนร่วมงานบางคนตัดสินใจอะไร เร็วปรูดปราดเหมือนติดจรวดเลย ในขณะที่บางคนก็ เออ ขอข้อมูลเพิ่มตลอดเวลาไม่ยอมตัดสินใจสักที ความแตกต่างแบบนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสบุคลิกภาพ ผ่านสี่สีกันค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ดีขึ้นเยอะเลย เพื่อให้เราทำงานด้วยกันได้แบบราบรื่นสุดๆ ไปเลยครับ นี่แหละครับ คือแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่ความเข้าใจผู้คน ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าถ้าเรามีเข็มทิศที่ช่วยบอกทางเราได้ ว่าจะสื่อสารกับคนแต่ละประเภทได้ยังไง มันจะดีแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นกระทิงที่มุ่งมั่น อินทรีที่สร้างแรงบันดาลใจ หมีที่ดูอบอุ่นอบอุ่น หรือว่าหนูนักวิเคราะห์ผู้ชาญฉลาด ทั้งหมดนี้เนี่ยจะทำให้การทำงานร่วมกันของเรา ง่ายขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยเหรอครับ สำหรับวันนี้เราจะมาสำรวจบุคลิกภาพทั้ง สี่ แบบด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักกับแผนที่ที่ว่านี้ก่อน แล้วก็จะไปเจาะลึกกันทีละสีเลย ตั้งแต่ D ผู้นำ I ผู้มีอิทธิพล S ผู้สร้างเสถียรภาพ และ C นักวิเคราะห์ ก่อนที่เราจะปิดท้ายกันด้วยเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้เราทำงานร่วมกับคนทุกสีได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เอาละครับ พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นต้องขอเน้นย้ำเรื่องสำคัญมากๆก่อนนะครับว่าโมเดลนี้เนี่ยไม่ใช่เครื่องมือสำหรับตีตราหรือตัดสินใครนะครับ แต่มันเป็นเหมือนแผนที่ที่ช่วยให้เราเข้าใจแนวโน้มพฤติกรรมของกันและกันมากขึ้น เพื่อที่จะได้ปรับวิธีการสื่อสารให้เข้ากันได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เรามาประเดิมกันที่สีแรกเลยนะครับ สีแดงสุดร้อนแรง นี่คือบุคลิกภาพประเภทดี หรือที่เรียกว่าผู้นำ ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นกระทิงที่แข็งแกร่งและพร้อมลุยครับ ถ้าจะให้พูดถึงหัวใจของคนประเภทดีเนี่ยนะครับคำเดียวเลยคือ ผลลัพธ์ครับ คนกลุ่มนี้คือเมื่อได้รับโจทย์มาแล้ว เขาจะพุ่งเข้าหาเป้าหมายทันที ชอบความท้าทาย และอยากจะเห็นความสำเร็จให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ นึกภาพกระทิงที่พร้อมจะพุ่งชนเป้าหมายได้เลยครับ นั่นแหละครับคือคนประเภทดี เขาจะพูดจาตรงไปตรงมา ตัดสินใจเร็วปรี๊ด มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ซึ่งทั้งหมดนี่แหละครับที่ทำให้พวกเขามักจะกลายเป็นผู้นำโดยธรรมชาติในแทบทุกสถานการณ์เลย เอาละครับ จากความมุ่งมั่นของกระทิงสีแดง เราลองมาเปลี่ยนโหมดมาเจอกับพลังแห่งการสร้างสรรค์ของสีเหลืองสดใสกันบ้างดีกว่า นี่คือบุคลิกภาพประเภท I หรือผู้มีอิทธิพล ที่มีสัญลักษณ์เป็นนกอินทรีที่สง่างามครับ ถ้าบอกว่าคนประเภท D โฟกัสที่ผลลัพธ์ คนประเภท I เนี่ยจะตรงข้ามเลยครับ คือเขาจะโฟกัสที่ผู้คนครับผม คนกลุ่มนี้เป็นเหมือนดาวเด่นด้านการสื่อสารเลยนะ มีพลังในการโน้มน้าวใจสูงมาก แล้วก็ชอบสร้างบรรยากาศดีๆ ให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ ก็เหมือนกับนกอินทรีที่โดดเด่นอยู่บนท้องฟ้ายังไงอย่างนั้นเลยครับ คนประเภท I มักจะเป็นจุดสนใจเสมอ พวกเขาเต็มไปด้วยพลังบวก ชอบพูดคุย สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศที่น่าเบื่อเบื่อๆให้กลับมาสนุกสนานได้ตลอดเวลา มาต่อกันที่สีที่ สาม นะครับ สีเขียว สีที่ให้ความรู้สึกสงบ สบายๆ และมั่นคง นี่คือบุคลิกภาพประเภท S หรือผู้สร้างเสถียรภาพ ที่มีสัญลักษณ์เป็นหมีที่ดูอบอุ่นและใจดีครับ สำหรับคนประเภท S นะครับ แก่นแท้ของเขาเลยก็คือ ความสามัคคีครับ คนกลุ่มนี้เป็นเหมือนกาวใจของทีมเลยนะ คอยประสานงาน คอยแก้ปัญหา แล้วก็ทำให้ทุกคนในทีมรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ลองนึกภาพพี่หมีใจดีที่น่ากอดดูสิครับ นั่นแหละครับ คือภาพของคนประเภท S เลย พวกเขาเป็นผู้ฟังที่ดีเยี่ยมมากๆ พร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมเสมอ แล้วก็เป็นคนแรก ๆ ที่เราจะนึกถึงเลย เวลาที่ต้องการความช่วยเหลือ และแล้วก็มาถึงสีสุดท้ายกันแล้วนะครับ สีน้ำเงิน ตัวแทนของความแม่นยำและหลักการ นี่คือบุคลิกภาพประเภท C หรือนักวิเคราะห์ที่มีสัญลักษณ์เป็นหนูนักวางแผนผู้รอบคอบครับ ในขณะที่ประเภทอื่น ๆ อาจจะเน้นที่ผลลัพธ์หรือผู้คนใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนประเภท C เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกของเขาเลยก็คือ ความถูกต้องครับ พวกเขาคือนักวิเคราะห์ตัวยงที่ต้องการข้อมูลที่ชัดเจนและครบถ้วนที่สุด เพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ภาพของหนูที่กำลังตรวจสอบพิมพ์เขียวอย่างละเอียดถี่ถ้วน นี่คือภาพสะท้อนของคนประเภท C เลยครับ พวกเขาจะใส่ใจในทุกๆรายละเอียด มีระบบการทำงานที่ชัดเจนมาก แล้วก็มุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูง ที่แบบปราศจากข้อผิดพลาดเลยครับ และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ ไม่มีสีไหนดีกว่าสีไหนนะครับ ทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือทีมที่มีคนครบทุกสีสันนั่นแหละครับ เพราะเป้าหมายของเราคือการสร้างความสมดุล ไม่ใช่การพยายามทำให้ทุกคนเหมือนกันหมด พอจะเห็นภาพชัดขึ้นบ้างไหมครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นกันง่าย ๆ เลยว่า แต่ละประเภทมีจุดแข็งที่แตกต่างกันยังไง ตั้งแต่ความเป็นผู้นำของกระทิง พลังในการสร้างแรงบันดาลใจของนกอินทรีการเป็นผู้สนับสนุนที่ดีของหมี ไปจนถึงความแม่นยำรอบคอบของหนูครับ โอเค พอเรารู้จักทั้ง สี่ ประเภทแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดล่ะ มาครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทฤษฎีให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้กัน จริงๆ แล้วนะครับ แค่เราเริ่ม เอ๊ะ ขึ้นมาในใจว่า เฮ้ย คนอื่นเขามีสไตล์ที่แตกต่างจากเรานะ แค่นี้ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ แล้วค่ะ เพราะความเข้าใจเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละค่ะ ที่จะช่วยลดความขัดแย้ง แล้วก็สร้างทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งขึ้น ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย วิธีนำไปใช้ง่ายๆ มีแค่ สาม ขั้นตอนเองครับ หนึ่ง. คือต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราเป็นสีไหน สอง. ลองสังเกตคนรอบข้างดูว่าเขาน่าจะเป็นสีอะไร และ สาม. ที่สำคัญที่สุดคือปรับวิธีการสื่อสารของเราให้เข้ากับเขาครับ อย่างเช่น ถ้าจะคุยกับคนประเภท D ก็ต้องเข้าประเด็นไปเลย หรือถ้าจะคุยกับคนประเภท C ก็อาจจะต้องเตรียมข้อมูลเชิงลึกไปให้เขาหน่อย และสุดท้ายนี้อยากจะย้ำอีกสักครั้งนะครับว่า เป้าหมายที่แท้จริงของเรื่องทั้งหมดนี้ คือการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ใช่การเอาไปแปะป้ายว่าใครเป็นคนยังไง โมเดลนี้เป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยให้เราเห็นอกเห็นใจ และเชื่อมโยงถึงกันได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นเองครับ และลองกลับมาถามตัวเองกันดูนะครับว่า เอะแล้วสีไหนกันนะที่เป็นเหมือนพลังพิเศษประจำตัวของเรา ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับ เพราะว่าการเข้าใจตัวเองนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการเข้าใจผู้อื่น และมันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในทุกๆวันของเราได้แน่นอนครับ